สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพาเดินไปดูอีกด้านหนึ่งของหาดค่ะ หาดเดียวกันนี่แหละ แต่เขายาวมาก เดินจากที่พักแนนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ อากาศเย็นๆเดินเล่นไปเรื่อยๆ ที่ละแวกอันบางเนี่ยค่ะ ฮอยอัน หาดเขาค่อนข้างแบบร้างๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึง high season ค่ะ แต่ว่าห้องพักที่นี่จะเป็นเหมือนอารมณ์โรงแรมค่ะ
ค่ะ
จะไม่เหมือนโฮมสเตย์เหมือนที่ในหมู่บ้านที่แนนอยู่เนี่ยค่ะ น่าอยู่มากๆเลย จะสงบค่ะด้านพาเดินดูโรงแรมที่อยู่ติดหาดค่ะ ส่วนมากเขาก็จะมีเป็นคาเฟ่ของเขาที่ติดทะเล น่ารักมากๆค่ะบริเวณด้านนี้ ส่วนตรงนี้เมื่อเดือนที่แล้วค่ะทุกคนถูกพายุมาพัดต้นไม้ต้นมะพร้าวสามต้นก็คือหายไปเลยค่ะ หาดทรายก็คือโดนกัดน้ำทะเลเซาะไปหมดเลยเยอะมากๆเลยนะคะ
น้องหมาเลย
ที่ยิ่งมาเจอตรงคาเฟ่สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ยิ
ที่พวกแนนนั่งได้น้ำมะพร้าวคนละลูก เจ้าของเขาเนี่ยค่ะ มีน้องหมาห้ามีน้องแมวด้วยลายเหมือนลีโอเลยอากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ตัว อาก
ใครจะมาเวียดนามให้เช็คอากาศก่อนนะคะ